ให้คุณเฟรมสมองให้เขามองว่าเราเหนือกว่าครับ คุณสังเกตนะครับว่าเราทุกคนมักอยากจะได้คู่ชีวิตที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีระดับเดียวกันหรือเขาเป็นคนที่เหนือกว่าเราครับ เราจะไม่อยากได้คนที่อะไรอะ low status นะครับคนที่ต่ำกว่าเราครับ แต่ถามว่าทุกคนมีค่าไหมมีค่าครับแต่ความรู้สึกของเราเราเรารู้สึกว่าอยากได้คนที่เกินเกินเอื้อมนิดหน่อย เพราะงั้นเนี่ย key คืออะไรครับ คนเราเนี่ยอยากได้คนที่เกินเอื้อมครับคำถามคือวันนี้แฟนของคุณรู้สึกว่าคุณเกินเอื้อมนะครับเกินเอื้อมนิดหน่อยหรือจริงๆแล้วเขาสามารถโน้มตัวลงไปเอื้อมเราจากข้างล่างครับ ความรู้สึกคือเกมของความรู้สึกนี้มันสำคัญมากเลยนะครับความรักมันเป็นเรื่องของอารมณ์ถ้าเขารู้สึกว่านี่คนอยู่ระดับบนนะครับที่เขารู้สึกว่ามันเกินเอื้อมนิดหน่อยคือเขาต้องเอื้อมครับนะครับนี่นี่คือสิ่งที่อยากได้ครับแต่ถ้าบังเอิญว่าเราอยู่ตรงนี้ครับนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องเอื้อมสิ่งที่อยู่ระดับนี้นะครับต่ำๆนี่เขาไม่จำเป็นจะต้องใส่ใจหรือให้คุณค่าครับและมันเป็นธรรมชาติของสมองมนุษย์ครับรถที่เราซื้อมาแพงเราจะล้างมันครับนะครับขัดสีฉวีวรรณอย่างดีครับรถถูกๆที่เราซื้อมาไว้ใช้งานนะครับวิ่งตามท้องไร่ท้องนาในสวนต่างๆพวกนี้เราจะไม่ค่อยอยากล้างมันเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ระดับนี้ครับมันไม่ได้อยู่ระดับนี้ครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือวันนี้ครับเราอยู่ในระนาบไหนของความคิดของเขาครับระหว่างระนาบเกินเอื้อมกับระนาบที่ไม่ต้องเอื้อมเลยคุณคิดว่าเขาคิดกับคุณอย่างไรครับถ้าเขารู้สึกว่าคุณเกินเอื้อมเขาจะประคับประคองประคับประหงมเราอย่างดีครับแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องเอื้อมหรือว่าอะไรเลยนะครับเขาก็ไม่ใส่ใจครับนี่คือเรื่องของสมองเลยนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจว่าคุณจะเห็นการตลาดของแบรนด์กระเป๋านะครับในราคาแพงเขาทำราคาเกินเอื้อมไหมครับเกินเอื้อมครับคนพอเริ่มมีเงินระดับหนึ่งเขาจะไปซื้อในราคาที่มันเกินเอื้อมนิดหน่อยครับอาถามว่าทำไมเออประตูน้ำคล้ายๆกันเลยครับซื้อแบบนั้นไม่เอาครับเพราะอะไรครับคนเราอยากได้ของที่มันเกินเอื้อมนิดหน่อยเสมอครับเพราะเรารู้สึกว่ามันมีค่าครับนี่นี่คือความลับนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเราเหนือกว่าครับคีย์คือคำนี้ครับเหนือกว่าครับคำพูดใดบ้างครับที่ทำให้คนรู้สึกว่าเราเหนือกว่าครับเช่นเวลาที่เขา มีความผิดปกติหรือว่ามีความไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง นะครับจำลองเหตุการณ์ให้ดูครับให้คุณใช้คำว่าอ้าว คุณไม่รู้เหรอเรื่องนี้นะครับ อ้าว คุณไม่รู้เหรอครับคำพูดประโยคประเภทนี้อีกฝ่ายมันก็ไม่รู้จริงๆนะครับแล้วเขาก็เออก็ก็ไม่รู้นะครับ พยายามขยายให้ใหญ่เลยพอคุณมีจังหวะแบบนี้อ้าว อันนี้คุณไม่รู้เหรอ เฮ้ย เห็นไหมครับอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยครับ แล้วเขาจะรู้สึกในความคิดของเขาเองครับว่าคุณเป็นคนที่เหนือกว่าครับ เห็นไหมครับนี่มันมันเป็นจิตวิทยานะครับ เวลาที่เขามีความผิดพลาด มันจะไม่ใช่การด่านะครับในการทำให้คนเห็นคุณค่าของเราแต่เรา พยายามหรือหรือว่ามีการเรียกว่าอ้าว ไม่รู้เหรออันนี้คุณไม่เข้าใจเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่ออกมาในแนวซีเรียสแต่มันจะออกมาในแนวของ ยิ้มครับเฮ้ย อันนี้คุณไม่รู้เหรอ เฮ้ยนะครับ เขาจะรู้สึกว่า เราเหนือกว่าครับและเขาจะลิงก์ใบหน้าของเราเนี่ย ไว้กับความเหนือกว่าครับ หลังจากที่เราเรียกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่รู้เหรอนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ให้คุณแสดงความช่วยเหลือครับ ในสิ่งนั้นนะครับ เอาโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราช่วยก็ได้นะครับหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันอธิบายให้คุณฟังก็ได้อย่างนี้นะอย่างนี้นะหนึ่งสองสามสี่ครับ ในจังหวะนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกครับในจังหวะนั้นเขากำลังคิดอยู่ในหัวของเขาครับว่าเออคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่มีคุณค่าคุณเป็นคนที่เหนือกว่าเขาเขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณครับเพราะคนเรามันมีความไม่มั่นใจในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ครับ เพราะงั้นเนี่ย สมองของเขาถ้าคุณทำแบบนี้บ่อยๆเฮ้ยอันนี้คุณไม่รู้เหรอนะครับเฮ้ยอันนี้คุณไม่เข้าใจเหรอแล้วคุณสร้างสถานการณ์ที่มันเป็นจังหวะแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าคุณเหนือมากขึ้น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 ครับแล้วหลังๆพอมันหลายๆสถานการณ์เข้าครับมันมันเป็นการโปรแกรมเขาอะ เขาจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณมีคุณค่าจังเลยทำไมคุณเป็นคนเก่งจังเลยทำไมชีวิตนี้ไม่ไม่ค่อยเจอใครแบบนี้เลยทำไมชีวิตนี้คือทำไมไม่เจอผู้หญิงที่ฉลาดแบบนี้เลยหรือว่าไม่เจอผู้ชายที่ฉลาดแบบนี้เลย จริงๆเราก็ไม่ได้ฉลาดเลยฉันก็อยู่เฉยๆของฉันเพียงแต่ว่าเราพยายาม ไปตีกรอบสมองของเขาครับ ว่าฉันเหนือกว่าคุณฉันมีค่า โดยที่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยหมั่นไส้นะครับแต่ว่ามันทำให้เขารู้สึกว่า เออเราเหนือกว่าแถมยังช่วยเหลือนะครับไม่ใช่เหนือกว่าแล้วก็ไปเอ่อถ่อมถุยเขาหรือว่าเอ้ยไปบอกว่าเขาโง่อะไรต่างๆไม่ไม่ใช่นะครับเราแค่บอกว่าเฮ้ยอันนี้คุณไม่รู้เหรอ แล้วให้แสดงการช่วยเหลือครับ นะครับ คนจะมีการตีกรอบความคิดตนเองว่า เรามีคุณค่าสำหรับเขาครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าเออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี สองพันสิบ เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่าห้าร้อยประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า ห้าพัน ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ ไลน์ แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้งห้าร้อยประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus Accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงสิบท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ